เดี๋ยวมีอะไรพี่จะมาตามนะคะ นั่งพักก่อนนะคะ
อย่าสำคัญตัวผิด ที่พี่ภูทำดีกับแก ก็เพราะว่าเรื่องงานเท่านั้นแหละ
คุณพัชชา
จะว่าไปก็แค่ production เล็กๆ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ
แต่มันดีพอสำหรับฉัน เพราะทุกคนตั้งใจทำให้วงฮักเสดิร์ด
กระจอก
ฉันเคยได้ยินมาว่าคนที่ชอบดูถูกคนอื่นเป็นเพราะว่าตัวเองมีปมด้อยนะคะ
แก
หรือไม่ก็กลัว เพราะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะดีพอก็เลยพยายามกดคนอื่นให้ต่ำลง
แกกำลังจะบอกว่าแกมีดีกว่าฉันว่างั้น ตลก
ก็ขำสิคะ ฉันอยู่ส่วนฉัน คุณอยู่ส่วนคุณ ฉันถามจริงๆเถอะ ฉันไปทำอะไรให้คุณ ทำไมต้องหาเรื่องกันด้วย
ฉันเนี่ยนะลดตัวไปหาเรื่องแก แกไม่มีทางได้ดีไปกว่าฉันหรอก ที่แกมาได้ถึงขั้นเนี้ย ก็เพราะว่าแกอ่อยพี่ภู แกยั่วพี่ภูก่อน
ฉันไม่เคยทำแบบนั้น
โกหก เมื่อกี้ฉันยังเห็นกับตาเลย
ฉันไม่รู้ว่าคุณเห็นอะไร แต่ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆ
อย่ามายุ่งกับพี่ภูของฉันอีก แล้วจะหาว่าฉันไม่เตือน
คุณเป็นใคร แม่คุณภูยังไม่เคยห้ามฉันเลย
หน้าด้าน
หยุดนะประชา มาโวยวายอะไรอีกคิดว่าใหญ่มาจากไหนอยากตบใครก็ตบเหรอ
แกไม่ยุ่งอะไรกับฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้พี่นง
ให้พี่เคลียร์สะอาดมากนะใช่ไหมได้งั้นมานี่
แกจะทำอะไร หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่นงอีโรคจิตหยุดเดี๋ยวนี้นะ
สะอาดมากนะ
พี่นงปล่อยฉันเดี๋ยวนี้อีโรคจิตนะ
พี่นงพี่นงพี่นงโอ๊ยพี่นงพี่นงพี่นงมาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่นง
เกิดอะไรขึ้น
ยายพัด
พัด
แม่
อะไรเนี่ย ใครทำลูกฉันแบบนี้เนี่ยนางล่า แกใช่ไหมที่เป็นคนก่อเรื่อง
พัชชาต่างหากครับ ที่เป็นคนก่อเรื่อง
พี่ภูอย่าโกรธพัดเลยนะคะ พัดไม่ได้ตั้งใจ พัดแค่โมโหหึง พัดแค่ โมโหไปนิดหน่อยอะค่ะ
คงจะต้องมีคนทำให้โกรธแน่ๆ
ฉันรู้แล้วว่าคุณโตมายังไงถึงได้เป็นคนแบบนี้
แล้วยังไง
เอาแต่ใจ ไม่ยอมรับผิดดีแต่โทษคนอื่น อย่างว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อแม่ ไม่มีสามัญสำนึก ลูกจะดีได้ยังไง
หยาบคาย นี่แกกล้าด่าฉันเหรอ
คุณภู ยังไงก็ระวังคนของคุณด้วยนะ รู้สึกว่าจะก้าวร้าวเกินไปแล้ว
พอแล้วลอล่าฉันเคลียร์เอง
ฉันพูดเรื่องจริง อย่าว่าแต่สอนลูกเถอะ ตัวเองเคยทำอะไรไว้บ้างน่าจะรู้อยู่แก่ใจ